ค่ะ
แบบมันน่ากลัวมากเลยนะ ไม่เคยทำอะไรน่ากลัวขนาดนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มนะคะ ก็จะมาผสมสีกันนะคะ ทั้งสีม่วงและสีแดง
ต้องจิ้มแล้วไหมฟิล์ม
จิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มนะคะ ก็จะมาทำสไลม์ Halloween ค่ะ และของพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแค่ของเล่นนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ
ค่ะ
นี่อย่างเช่นมืออันนี้ก็เป็นมือของแม่ เอ้ย ไม่ใช่นี่มือของเล่น
<laughs>
นี่นะคะ โอ้ยน่ากลัวมาก นี่อันนี้นิ้วโป้งใครเนี่ย
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง อ้าว
<coughs> ของเล่นของเล่นของเล่น
ต้องตกใจไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเทกาวกันก่อนเลยนะคะ ใช้เป็นกาวน้ำใสนะคะ
ค่ะ เทเลย เทเลย
พอแล้ว หมุนขนาดนั้น360 องศาเลยนะ
สิวค่ะ
ฟิล์มนะคะจะใช้เป็นสีแดง
ของน้องฟิล์มเขาจะใช้เป็นสีม่วง
ใส่ตามที่ต้องการเลย
ค่ะค่ะค่ะอุ้ยสีม่วงมาหยดนึงละพี่ฟิล์มหนูควรเอากี่หยดดี
มันจะ
ต่อไป
นี่กลายเป็นเลือดแล้ว
เลือดเอ๋ย
นี่
ของน้องฟิล์มเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้แค่เขย่าอะเนี่ยนิดนึงกลายเป็นเลือดแล้ว
โหดำครึ้มเลยอ่ะพี่ฟิล์มเขาอยู่ในนี้เขาเป็นสีดำเลยอ่ะ
ก็มันเห็นก็ตรงถ้วยผสมของฟิวนะคะ จะเป็นฟักทองนะ
เขาก็จะเลยเป็นสีดำ
อันนี้คือเลือด เดี๋ยวจะใส่เพิ่มอีกนะชอบ
สไลม์ของน้องฟิล์มนะคะจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะคะเดี๋ยวน้องฟิล์มนะคะจะเอามาตกแต่งกับ จานนี้เลยมีแต่มือมีแต่นิ้วมีแต่ลูกตา มีแต่หู แล้วก็แมลงวันสุดจิ๋วสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอใส่สีเพิ่ม
สวัสดีครับ
ฟิล์มของฟิวนะคะก็จะเริ่มใส่น้ำยาแล้วค่ะ
ค่ะหนูขออันนี้นะ
จะเอาอันนี้เป็นที่ตวงทีละ
ช้อน หนูก็เทตามอัตราส่วน
อัตราส่วนนี่คืออัตราใสเหรอ อัธยาศัยเลย
เทละนิดนึง
สไลม์นะคะ เพื่อนๆพอเล่นเสร็จแล้วนะคะ ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ห้ามรับประทานค่ะ
เนื้อหนูมันเจลลี่เลยอะเจลลี่
อุ้ย เอ้ยเหมือนอะ
พี่ฟิล์มขอเช็ดช่วงฝั่งนู้นนะ
วุ้นสมอง อุ้ยไหลไหล ของฟิล์มนะคะ มันเหมือนเลือดมากๆเลยนะคะ
ของหนูเหมือนสมองคนเน่าๆ
ฟิล์มเน้นนะ ถ้าเป็นไปได้อย่าใช้กาวข้นนะคะ เพราะว่าถ้าพอผสมสีแดงมันจะไม่ค่อยสวยนะ ตอนนี้นะคะของฟิล์มก็ใกล้ได้แล้วนะคะ ขอนวดสไลม์ของฟิล์มแป๊บนึงนะ
มาช่วยหนูด้วยนะ
โอ๊ย
เมนนี้เหมือนอะไรแหละบ้านผีสิง ดูสิ
ตอนนี้นะคะสไลม์ของฟิล์มฟิวนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะของฟิล์มนะคะก็จะเป็นสีเลือดนะคะ
ค่ะ
คือสีแดง
แล้วของน้องฟิวนะคะก็จะเป็นสีม่วงออกดำๆเหมือนบรรยากาศในบ้านผีสิง ตุ่ม
นี่ของฟิล์มเลือดไหล นี่เดี๋ยวจะยืดสีนี้ให้ดู
เรื่องของน้องฟิวนะคะก็จะเหมือนเยลลี่
มันใหญ่มาก เพราะว่าเวลาทำนี่คือแบบทำออกมาได้แค่ก้อนแค่นี้ใช่ไหมคือคราวนี้คือแบบมันใหญ่มาก
แค่นี้ ใหญ่มาก
นวดทีกล้ามขึ้นเลยอะ ฟิล์มกับฟิล์มนะคะ ก็จะเอาตัวพวกนี้นะคะ มาตกแต่งกับสไลม์ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงต้องพูดว่าเอาสไลม์ไปตกแต่งกับตัวพวกนี้นะ
อ๋อ
น้องฟิวเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่านี่คือจาน
ค่ะวางนะ ให้ช้าให้ช้า
เหมือนเราจะมาทำขนม
ขนมพายค่ะพายถ้าอยากให้น่ากลัวนะคะต้องเอาแบบสไลม์ไหลออกมานิดนึง เป็นเลือด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาใส่สีแดงกันต่อ
แป๊บนึงนะแป๊บโอเค
ใส่ทีละครึ่งนะ วางลงไปแล้วนะ
เอ้ยสมองอย่า
คลิปนี้นะคะจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ว้าว น้องฟิวเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยดีกว่า
ค่ะเอามือเลยไหม
วางเลยน้องฟิว
ฮะ จ๋า
เฮ้ยเหมือนถาดอาหารนะมันน่ากิน
เราจะกินมือค่ะ
นี่นะคะตอนนี้คือน่ากลัวมากเลยนะ
เมนูพิสดาร
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เราเอาแมลงวันไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งว้าวว้าวว้าวผมอยากกินซากศพจังเลยครับ ใช่ใช่ใช่
ตัวตรงกลางไว้ตรงนี้
เออ เฮ้ย ข้าอยากกิน
กิน อยากกินอ่ะ
อยากกิน
อยากกิ น
อยาก
นี่นะคะคือสไลม์ Halloween ค่ะสุดแสนจะน่ากลัวนะคะ
นั่นก็คืออาหารของแม่มดค่ะ
อาหารสุดพิสดารให้แม่มดทานนะคะ
นี่ค่ะคือแม่มดทำมือเหมือนอันนี้เหมือนไม้กระทาก็มี
นี่ไม้กระทา แล้ววันนี้นะคะปีกับฟิวก็ได้ทำสไลม์ Halloween นะคะได้น่ากลัวมากเลยนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากเลยนะสไลม์ Halloween
ค่ะ ค่ะ Halloween
นี่สีสวย
ค่ะ
เลือดโอ้ยน่ากลัว
สีแดงทั้งนั้นเลยนะคะกับสีม่วง
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิล์มหน่อยฟรีด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มฟิลค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย